สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ Orderly Network นะครับ ย้ำก่อนนะครับนี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนเนาะก็จะเป็นการร่วมทำหรือแนะนำแนวทางในการไป ร่วม contribute นะครับงานเพื่อรับ airdrop เท่านั้นเนาะ แล้วก็เป็นแนวทางนะครับต้อง ศึกษาการลงทุนของตัวเองนะครับ ไม่ใช่แนะนำการลงทุนนะครับ อ่ะมาดู นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยทางผมเนี่ยจะมาแนะนำเกี่ยวกับ ทาง Orderly Network นะครับ Orderly Network เนี่ย เราสามารถไปดูรายละเอียดเนี่ยผมว่าเราไปเริ่มต้นที่ทาง Twitter ของเขาได้นะครับ จะเห็นได้ว่า Orderly Network เนี่ยเขาใช้keyword ว่าเป็น the permissionless liquidity layer นะครับ for เว็บ ทรี trading นะซึ่งโปรเจกต์เนี้ยก็ได้รับการสนับสนุนโดย Layer Zero Lab นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเข้าไปดูรายละเอียดของ Orderly Network เนี่ยก็สามารถที่กดเข้าไปที่ Link ทรี ตรงนี้ได้ อ่าจริงๆแล้ว Orderly Network เนี่ยถ้าเราดูจาก keyword เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า พูดง่ายๆเลยคือจะทำตัวเป็น liquidity layer นะครับสำหรับ เว็บ ทรี Trading นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ก็ อ่าตอนนี้ทาง Orderly เนี่ยก็ได้เชื่อมต่อกับหลายๆบล็อกเชนนะครับ และหลายๆโปรโตคอล ในอนาคตก็สามารถที่จะขยายโปรเจกต์ไปได้อีกพอสมควรเนาะทีนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดเบื้องต้นก่อนละกันว่าเราจะเข้าร่วมทำ airdrop นะครับหรือเริ่ม contribute งานของทาง Orderly เนี่ยได้อย่างไรนะครับ เรามาที่ link Twitter ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ แล้วตอนนี้เรามากดที่ Link ทรี Orderly Network ก็คือลิงก์ไปที่เว็บก่อนลิงก์ ปุ๊บ อ่าตัวนี้ก็บอกเลยว่า Orderly Network เนี่ยจะเป็น next generation trading infrastructure ซึ่งเห็นด้วยเลยว่าตอนนี้เขาทำตัวเป็น infrastructure เนอะให้หลายๆโปรโตคอลหรืออะไรเนี่ยมาเชื่อมต่อนะครับ ทีนี้ถ้าเราเข้าไปดูที่เว็บไซต์แล้วก็กดจากตรงนี้ไม่ได้ฟึบเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก่อน อ่า ในเว็บไซต์เนี่ยสามารถที่จะไปเลื่อนดูทางรายละเอียดได้นะครับว่า มีคนเข้ามาเทรด มีvolume เท่าไหร่ ข้อมูลเบื้องต้นเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปแนะนำทางส่วนของฝั่งฝั่งเทรดก่อน ที่บน Orderly เนี่ยมีโปรโตคอลไหนเนี่ยมาร่วมบ้างแล้วนะฮะ ถ้าเรามาดูเนี่ยทาง ฝั่งที่มาร่วมแล้วเนี่ยกับทาง Orderly เนี่ยจะมีโปรโตคอลที่ผมไปลองใช้มานะ ก็จะเป็น WooFi Pro LockX แล้วก็ Left Finance นะครับ ก็ ทาง WooFi Pro กับ LockX ก็จะเป็นทาง อี วี เอ็ม นะ แล้วก็ทาง Near Protocol เนี่ยก็จะมีทาง Left Finance ที่ผมไป ไปเริ่มทำกิจกรรมแล้วนะ ทีนี้ ถ้าเรามาดู อีกอันหนึ่งที่ควรจะต้องเข้าไปก็คือใน quest ของ Galxe นะฮะใน quest ของ Galxe เนี่ยก็จะมีการเก็บคะแนนของทาง Orderly Network อันนี้ผม save ไว้แล้วเนาะเราสามารถที่จะลิงก์เข้าไปดูได้ว่ามีกิจกรรมทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ quest แต่ละ quest เป็นยังไงนะครับ อย่างกรณีถ้าเราไปดูตัวนี้ฟึบเข้าไปดูอ่าก็จะมี quest เนี่ยที่ให้ไป trading บน LogX นะครับ แล้วก็รับ เอ็น เอฟ ที หนึ่ง สอง สาม ตัวตัวนี้นะครับ แล้วเวลาเรารับอ่า เอ็น เอฟ ที มาแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะไป submit เพิ่มคะแนนที่ Zealy ได้ด้วยอืมอ่านดูมาจากทางพวก influ ต่างประเทศเนี่ย เขาก็จะคิดว่า Orderly Network เนี่ย น่าจะสะสมคะแนนทาง Zealy เนี่ย เพื่อที่เป็นตัววัดคะแนนหรือแนแต้มในการแจก Airdrop ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ถ้าเรามาดูเนี่ยอย่างถ้าสมมุติว่าเราไปทำ quest ที่เก็บ เอ็น เอฟ ที ตัวเนี้ยมาแล้วนะครับ สามตัวนี้เนาะเราก็เอาตัวที่ได้เนี่ยมา submit ที่นี่เนี่ยก็จะรีวิวแล้วก็ได้คะแนนบน Orderly นะครับอ่าก็ควรไปทำนะ เพราะว่า quest นี้ได้คะแนนค่อนข้างเยอะนะครับ เราไปดูนิดนึงแล้วก็อาจจะไปดู leaderboard นิดนึง ตอนนี้คนมา participant เนี่ยก็ประมาณ หนึ่งแสนกว่าคนละนะครับ คะแนนเนี่ยผมเพิ่งเข้ามาเริ่มทำทำ quest บน Galxe แล้วก็อะไรเนี่ย คะแนนขึ้นมา สามพันหกร้อย กว่าคะแนนเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคะแนนมาจาก quest ของเทรดบน LogX เนี่ยนะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนไปทำกัน ทีนี้เรามาย้อนมาดูนิดนึง เนี่ย ตัวนี้เดี๋ยวลองเปิดเข้าไปดูตัวอย่างนะครับ เรากดลิงก์จากทางเว็บไปเลย ก็ไปเจอบน WooFi ก็จะเป็นเทรดแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็บน LogX ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ เนี่ยทั้ง สามตัวนี้จะเป็นเว็บอ่า Perp Protocol นะครับ แต่อย่างที่บอกนะผมไม่แนะนำให้ไปเทรดนะครับ เพราะตัวผมเองก็เทรดไม่เก่งนะครับ แค่ไปเทรดเพื่อที่จะรับคะแนนในการรับ Airdrop เท่านั้นนะครับ ไม่ได้เทรดกันจริงจังนะครับถ้าเราไปดูอย่างอย่างยกตัวอย่างของ LogX เนี่ย ถ้าเราไปทำ quest เนี่ย เราจะมาดูช่องที่เป็น Airdrop ตรงเนี้ย เราสามารถที่จะเข้าไปดู Reward ได้นะครับ LogX ก็จะมี trading คะแนน มีแจก gem แจกคะแนนอะไรเงี้ยครับ เพื่อที่จะรับ แล้วก็ตัวตัว LogX เองเนี่ยก็จะมีตัวของ เอ เอฟ ที ที่เป็นตัวคูณเนาะ แต่ผมไม่ได้เน้นมาก เพราะผมเน้นไปร่วมใช้งาน contribute ในส่วนของ Orderly เนี่ยเป็นหลัก เพราะนั้นก็ทำเฉพาะผ่าน quest ก็น่าจะเพียงพอนะฮะ